เอาไข่ตอกใส่ฟอง แต่ว่าถ้าตอกไข่ใส่หมูอะซุกี้แล้วก็ไอเบลนะ
ปีนี้ 2026 แล้ว ใช่ไหม แล้ว
แต่เห็นแล้วน่ากิน เอานี้ดีกว่า เอาไปจับ อันนี้ก็ 47 บาท แล้วก็ใส่เงิน 3 บาทให้เพื่อน ต้องจับทำไม เอาเสื้อมันอยาก ดูดิ เก็บลูกโป่งได้หลายลูกมากเลย อันนี้ถุงใหญ่มาก ลูก มันเล็กมากผักชีอ่ะ เป็นต้นอ่อนผักชีเลย นี่ผักติ๋ว เอาไปต้มมาม่า อร่อยนะ ต้มมาม่าใส่ ชอบแสงมากเลย แสงสวย
อะไร
มึงอย่าพูดไอ้ดิมึงไม่ได้ซื้ออะ
เอออะไรเขาจะเล่นกันตีกากอะ ตีกากอะเอาแล้วใครจับมาเตะ
ขี้จนแสบท้อง ขี้เจ็บแค่รอยขี้
เขาเป็น ไอ้ที่ว่า
Three, go. 난 모를 거야. 아마 날 모를 거야. 웃고 있는 내 모습은 진짜가 아니야. 따, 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 아. 따, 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 나 자신이 미워서 한참을 울었어. 그래야.
นี่คือหน้าตาแบบ